เลย
<laughs> อึ่งมิ่งใช่ไหมนี่
เออ
มีแม่ เอฟ ซี บอกว่าอึ่งมิ่งอึ่งมิ่งว่างั้นชอบแกล้ง อืมคักเนาะอึ่งมิ่ง <laughs> สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ วันนี้อยู่กับมิ่งมงคลนะคะ วันนี้จะโชว์อะไรให้ดีให้ดูค่ะวันนี้ <laughs> วันนี้จะโชว์อะไรให้ดู
เมื่อเมื่ออย่ากัดอย่ากัด เป็นห้อยเบิดเลยวะ เอามา เอามามาดิ เอามาก่อน เอามาก่อนมา เออ ผมมีมาเล่นเขาอยากเล่นอาบตากแดด
อาบแดดใช่ไหม
อาบแดด ตากเป่าก่อนตากเป่าก่อน เอา
อุ้ยอุ้ยงาไหมงาไหม
ระวังระวัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เอาออกจากงาไหมแหน่ผุนแม่ไปทางผุนแม่
โอ้ เอากันวิ่งเอากัน
โอ้เสียง
เสียงมากระลง
เสียงอันเขาเรียกว่าอะไรกระดิ่งไม้
มากระลุง เนี่ย
เออน่ารักมากเลยมิ่ง
ของคุณแม่แม่เป๊ะ
ขอบคุณแม่แป๊ะนะคะขอบคุณคุณแม่แป๊ะค่ะที่ส่งมาให้น้องมิ่งใส่นะคะ
วิ่งออกกัน
น่ารักมากเลย
ออก ออกโอ้ดึงมามาเลยวะ มา เร็ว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  อย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
อย่าเหยียบน้ำเหยียบสายยางไว้โอ้ย
นี่
เอามันอยู่ข้างล่างจะเอาไปได้ไหม
โอ้ ย นี่ดีเลย
น้ำบ่ไหล
น้ำขึ้นไหล
<laughs> น้ำบ่ไหลน้ำไหลหน่อย
เดี๋ยว
ว่าท่านใจไว้รุ่นเลยครับน้ำนี่
ถอยไปอีก ถอยไปในถังเร็ว
มุดถังเร็วมุดถังเร็ว <laughs>
ถอยไป เออ เออ
โอ้ยมิ่ง
น้ำไม่เตรียมง่ายหรอก คุณอยากที่ออกนี่ เออ
เป่าเป่า
เป่าไหมเป่าไหม
อะเป่าเป่าเป่า
ตักเป่าไหม ตักเป่าไหมเร็ว
จะอึหรือเปล่าเนี่ย
คือบ่
ฉี่นิดนึง อึด้วย
เออดีพวกใช้ถังวะ
<laughs>
ดูนาฬิกากันน้ำได้อย่างดี
อ๋อ
ของแม่ปุ้มของแม่ปุ้ม
จากแม่ปุ้มนะคะ ขอบคุณนะคะ ใสใสมิงบอกเอามาให้ผมมังแน่พ่อเปานาฬิกาใสใส
นี่ เบิ่งเป็นว่าเจ้า เอาตักเป่าด้วยตักเป่ากัน ตักเป่ากัน
ตักเป่าก่อนแล้ว
ตักเป่ากัน ตักเป่ากันเอาตัก
เก็บเก็บหลักฐานก่อนคุณน่ะ
ตักเป่า เป่า
เป่าแล้วเป่าแล้ว
หัวเขาใส่
เป่าฮู้เป่าแล้ว
หัวอยู่ใส่
เป่าก่อนมิงเป่าแล้วแล้ว อื้อ
โอ้ย
<laughs> เก่งเก่งเก่ง
เอาให้รางวัลกัน
สั่งได้ครับสั่งได้ให้รางวัลเลย
หาผัวกันมา หาผัวกันแป๊บนึงนะ บอกไว้เนี่ย
<laughs> นี่พ่อเปาไปใช้นี่ คุณ เด็กกะเด็กกะความความจะของแน่นมิ่ง
เอ้ย
เบิงเบิง ก็จะมวนแห้งเนาะก็จะสนุกแห้งเนาะมิ่งเนาะ ใช้ตีเขียนตีนเขียวเลยมันว่าโอ้ยเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ย มาเต็มดอกน้ำ เอาเป่าเป่าเป่า ตักเป่ากันแล้วมิ่งแล้ว ได้สายยางแล้ว ได้สายยางแล้ว
เอ้ย นี่ โอ้ยไกลไหม ห่วงนี่ เฮ้ย
<laughs>
เจ็บขา ล้างขาก่อน เฮ้ยเขาเขามาเขามา
เขาห้อมเอาเขาห้อมเขาห้อม เขาห้อมแล้ว อุ้ยเนาะ โอ้
เอาเอา
เอาหมดหมดหมด
เอายี่ดีป่ะเอาหมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้ว
เอาหมดเอาหมด
หมุนหมุนแล้วหมุนแล้วหมุน หมุน
<laughs>
ระวังตัวแตกระวังตัวแตก ระวังตัวแตก เอาเอา
เออ
เออตัวแตกตัวแตกนี่นี่
<laughs>
นี่ ตักมาเป่ากัน โอ้ยอย่านะ
โอ้ยแม่เจี๊ยบวินเหรอมิง
โอ้ยนอนแล้วนอนแล้ว
<laughs> เออเอาเอาหมดหมด
เต็มถังเลยว่ะ
เอาหมด หมดแล้วหมดหมด
ว่านอนแบบที่เต็มถังเลย
หมดแล้ว <laughs>
เอาแหงมันกัน
ขอบคุณครับ
ครับด้วยครับ
ครับ
ครับ คร
ครับ
ับเออ ไหนดิเออ
ลูกเด็กวะเนาะ
เออระวังไงหลัง
ถ้าลูกก็ได้นี่ มิ่งจะลุกได้ไหมนี่พ่อเปา
เฮ้ยเฮ้ย
ดูเต็มอ่างเลยนะนั่น
เฮ้ย ลูกเด็กบ้านนอกนี่
เออ
เอาเอา ใส่น้ำไปก่อน เออลูกได้อยู่ลูกได้อยู่
<laughs> ไอ้ไอ้
เออ
คึกเมื่อยามได้เล่นน้ำ
เอาตักเป่าตักเป่าก่อน ตักมา ตักเป่า
โอ้ไก่แม่จังได้กระตากดีแต่
เป่า
กระตากกระตากอยู่ไก่กระได
โอ้ยให้เป่าไม่ได้เอาสายยาง อย่ากัด ตักเป่ากันตัก
เป่าเป่าแล้วเร็ว
ตัก
ตักเป่าแล้ว
ตักเป่ากัน
เร็วสิให้ให้อิหยังเกาะรางวัลเร็วให้รางวัลเร็ว
ตัก ให้ลงมา บ่เมียน ตักเป่า
ให้รางวัลเร็ว
ตักเป่ากันนี่ไงตัก ตักเป่าเร็วเป่า
เป่าเป่า
บ่เมียนสายยางตักเออตัก
ผู้ เป่าแล้วเป่าแล้ว โอ้ยเงินสิหงายหลังแล้วมิง
ตัวบักไงเมื่อกี้ไอ้มานอนเสียในถัง ถังไงไปเลยน้ำว่าเต็มจักเทียขนาดถังหน่อยยังไม่เต็ม เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอามุดหายตัวแล้วมิงแล้ว
หายตัวไป
หายตัวสิ
เห็นด่าคือเขา หายมุดแล้วมุดแล้วมุดแล้วเห็นไหมเห็นไหม มันมันอึ้งเลย
อึ่งมิ่งใช่ไหมนี่
เออ
มีแม่ เอฟ ซี บอกว่าอึ่งมิ่งอึ่งมิ่งว่างั้น เบิงเบิงแล้วเบิงโอ้โห เต็มอ่างเลยว่าเป็นตัวนี้หน่อยนี่เต็มอ่างเลยนี่มิ่ง โอ้ปาติโทปาติโท ว้าย
เบาดูเบาดูเบาดู
โอ้
เบาดูเบาดู
คนนำใส่ไปเจี๊ยบเสยมิ่งนี่เอ้ย
ไม่เกี่ยวเบาดู
เอาเออสมน้ำหน้า
โอ้ย โอ้ย
เอากระบอกให้ผมเป่าเนาะ
เวลา เวลาเขาบอกเห็นมาเห็น
เออ
มันไหลคิ้วเผือเขา
ชอบแกล้งมิ่งชอบแกล้งมิ่งเป็นช้างตลกนะคะชอบแกล้ง อืมคักเนาะอึ้งมิ่ง
คืออึ้งเลยเมื่อกี้นอนไหม
อึ้งมิ่ง
นอนในถังไหม
เพราะว่าแม่แม่ว่าเหมือนอึ่งไหมคะนี่ ไม่ใช่ช้างนะคะนี่อึ่งนะคะนี่
ครับอยู่อยู่กัน โอ้
เอ้า
ย
สนุกครับสนุกผมเลย
เอา นั่งลงไหม นั่งลงดิ
เอาลงใน ติ๊กต็อก ด้วยเอาตัวที่ว่าเป็นใน
นั่งลงดิ
ตอนนอนเป็นอึ่งเลยเต็มเต็มอ่างเลยอ่ะ
นั่งลงดิ ลงดิระวังอ่างผ้าปิ่น ระวังอ่างผ้าปิ่น มีการหนุ่มอ่างอยู่ในสติ มันเข่าตัวว่าหลวง
พ่อก็นอนมาได้ครับผมนอนมาได้เลย
<laughs> กดเดี๋ยว
โอ้โห ตดลั่นอ่างเลยครับ
เอามุดเสียง เสียงไอ้ดิ นั่งไอ้ดิ นั่งไอ้ดิขึ้นมา เฮ้ยระวังถังพัด นั่งลง นั่งดีกัน
ไงหลังมารับผิดชอบดิมิ่ง
นั่งดินั่งลงนั่งลง นั่งลงเรากัน เร็วเร็วเร็ว นั่งลงละ เอ้ยเจ้าเจ้าวานางเด้อปีนเข้าได้ได้มิ
อืม
เอาแล้วเอาแล้วมุดอีกแล้วมุดอีกแล้ว
อืม อืม
นอนลงไปเนี่ยมันอึ้งคักๆเลยวะ กี่พูดงี้ ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับอุ้ยฝากภาพความน่ารักอุ้ยทำไมเพียงเท่านี้นะครับลากันแล้วครับผมสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับพวกเรา สวัสดีครับ